สบายดีช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้เวทีเฮากะ ถือว่าคืบหน้าไปมากแล้ว นั่นไม่โดมเนาะ
สวัสดีค่ะ
คืบหน้าไปหลายแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังตั้ง
กำลังกางเต็นท์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีสบายดี
ครับผม
เอาง่วง
อันนี้ได้มะม่วงมาฝาก
เอาที่ลากรถไม้เขายุด
โอ้ได้มะม่วงมาฝาก พี่น้อง ด้วยความหักความแพงครับพี่น้องครับ เพิ่นได้หยังมาหรอ ฮะ คืออะไรโอ
ติดห้ลายรถติดหลายก็เลยว่าคิดถึงพ่อยุทธกันแล้วอ่ะ
ขอบคุณ เห็นรถติดไหล <laughs> ขอบคุณมาก
ที่แรกเอาสลิงมาให้จะมางวนนาเอาสลิงมาให้
ครับผมจากคุณพ่ออะไรเนี่ย
เฉลิมเฉลิม
FC คุณพ่อเฉลิม เพื่อนเห็นรถสาวน้อยติดดู
ดูหลายเขาแล้วมาให้
ติดดูไหลมามอบให้โอ
ว่าจะมาให้พ่อหวังอยู่
้ดีใจ ครับพอหวังนอนอยู่มองหัน
เอา อยู่บนมั้ง
เห็นรถทีมงานพยุทธติดดูหลายครับก็เลยเอา
เออเห็ดติดดูหลายก็เลยเอาที่ลากรถมา
นี่บัตรที่นี่ โอ
จอดสลิงอย่างดีเลยพอแล้วมันยกของนะ
้ นี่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 มึงจะรอแล้วบัตรที่นี่มึงติดลงไปบัตรนี้แม่นบ่
ลงไปอันนี้
เออ อุ้ยน้ำหนักได้จักตันปานี่
โอ้แต่ ห้าตัน
เนี่ยบัดที่นี่มึงติดเบิ้งบัดที่นี่
อยู่หันผมเห็นในคลิปนะการไฟว่าเรานอนอยู่นะหันมั้ง
ครับครับครับ นี่ ฮะ
มันใช้ยกของเนี่ยเพราะ
มัน ใส่ยกของตัว
เที่ยกของที่บอกน้ำหนักมันเข้าเรือนะโอ
พี่น้อง FC เพิ่น ป๋าเฉลิมเราเห็นร้ถเขาติดดู
ยุงกัดนะ
อืม
เดี๋ยวไปหาเพื่อนเลย
ยางมาทางนี้ครับไปทางนี้เลย
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนจะเบิ่งอยู่
เออมามาสิพายางไป
เจ้าของ
สิพายางไป เออ นี่อย่าติดดูหลายบัดที่นี่ นุ้ยนุ้ยนุ้ย พี่น้องเขาแนวลากรถบ่นี่ เออทีมขึ้นไปทั้งรถได้เฮาบัดเนี่ย ม้วนเลยไอ้ม้วนเลย เอาขึ้นไปทั้งรถเท่านี้นี่เพิ่นมา
ขอบคุณหลายๆครับ
เออ
งวดหน้าผมสลิงมากงวดหน้าก็
นี่นี่ นี่
เดี๋ยวสลิงมา
เอามัดเลยไอ้เฮาบัดนี้มึงติดดูหลายบัดที่นี่ เออ
ขั้นไหนสิลองก่อน
บ่ร้องบ่ร้องเอาไปกันไว้บัดที่นี่ ขอบคุณมากๆเลย
ดีๆนัก
ติดดีนักบัดที่นี่ ยางไปทางพี่ป่ายางอ้อมไปทางนี้เราอยู่หันเด้อนั่นนั่นเราอยู่เราอยู่นั่นละอยู่มองมองอาจารย์เราเสียขาวๆอยู่นะครับ
ผมเห็นในคลิปแต่การใส่
อ๋อครับผม เป็นไงใจหอดใส่แล้วตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว อ๋อ เพราะหนากำลังขึ้น ครับอัปเดต ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับดนดนเถื่อดนดนที่ FC แฟนคลับของเขาเอา เห็นรถพยยุทธกับทีมงานติดดูหลายวันที่นี่เอาสายลากมาให้เลยบัดนี้ ถามหาแต่เสียกดีหลายไผสิร้องมือแรง <laughs> ไผสิร้องวะดิเออ เออ เพิ่นว่าเลี้ยวรอบหน้าเซลสลิงมาให้ปะนะ นี่ เมียน เมียนไว้ดีๆเฮาบัดนี้นี่ อืม น้ำหนักบักหลายตันบัดที่นี่เนาะ ว่าได้ว่าได้ล่ะ ว่าแต่ว่าแต่ย้ำมาถือมานำ รถพญานาคติดดูติ อัปเดตสถานการณ์พี่น้องครับ เดี๋ยวอัน เต้นเต้น เต้นใหญ่ตัวนี้แล้วแล้วก็สิน่าจะได้ลากไปตรงมุมนั่นน่ะ เพราะว่าส่วนนี้ว่าสิให้รถหัวหน้าเข้า ฮะ
รถเขามาบ่ได้แน่ เพราะว่าเขาเอาของลงขึ้นเรียบร้อยเลย
อันใด เออเพิ่นก็รถตู้เพิ่นก็สิวิทย์เข้ามานี่เด้
แฟนเขาไปในหุ่นตีตู้
แม่น ตู้จอดทางไหนมองเต้นอยู่ล่ะ เดี๋ยวเต้นชุดนี้ต้องเอายับไปตรงร้านเบียร์เดี๋ยวร้านเบียร์เพิ่นก็เสียออก
เอา
ร้านเบียร์เขาเจ้าก็สิเก็บออก
จะออกให้บอ
หืม
จะออกให้บอ
เอาบ่ออกเพิ่นบ่ขายกันแล้วแต่เพิ่นละแม่นบ่ซั่นแม่ดม
ไม่ได้ขายค่ะ
ฮะ
ไม่ได้ขายค่ะ
บ่ได้ขายก็เพิ่นเอาไว้หั่นละ
แต่ว่าคันคันเอาไปหั่นห้างขอนใหม่เลยไม่แต่ขอนใหม่ใหญ่อยู่
เดี๋ยวให้เขาเจ้าไปเก็บพื้นที่เอา ส่วนนั้นครับส่วนขณะนี้ไฟเขากำลังขึ้นครับพี่น้องครับ อุ้ยแดดแจคักแจแน่ แจคักแจแน่พี่น้องครับเอาทีมงานกำลังดึง
โอ้ยแกหมวกเด้เอาหมวกมาให้เมียเนี่ย
เต้นขึ้น หืม
เข้า
บุ้ยเมียแน่พะนะ
เอาหมวกมาให้เมียแน่เมียก็มีเสือคือกันแน่เนี่ยขาดจะหมวก
เอ อ จังไดจังกล้าว่า
ถุงมือปะเทา
ฟ้าผ่าแน่แม่เนาะ คึมบ่คึมกับพาดอกเด้อฟ้าเอ้ย
เอา เอาจะได้นะ
อิหยัง
บอกไปบอกคนเอาเด้อ
ก็โจมไปพุ่นแล้ว
เป็น
ขึ้นแล้วก็เพิ่นโจมไปพุ่นละ รถตู้ก็ต้องเข้าหันอยู่แล้วอะยังไงก็ต้องเข้า
เดี๋ยวขอตัวก่อนเดี๋ยวผมเฮ็ดงานอยู่
นี่ ขอบ ขอบคุณหลายๆครับป๋าขอบคุณหลายๆครับเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นเห็นรถเฮาติดดูหลายเพิ่นก็เลยตนทีมงาน
ไปเลยเดี๋ยวที่ มามาหา
เลยเอามาฝาก มื้อเช้านี่ก็ได้ดึงกันอีกเด้ มื้อเช้าก็ได้ดึงกันอีก
อยู่บอกกันอยู่เอ
เออ มื้อเช้าก็ได้ดึงมื้อเช้ามันเป็นดินนั่นมันเป็นดินพุยๆดินทรายเนาะโซนทางนี้
มื่นก็ที่พักอยู่นี่บ่ที่ครับ
บ่ครับมื้ออื่นเข้างานอีกครับไปทางโซนทางพุ่นละทางไอ้
ถ้าเลิกแล้วใช่ไหมแวะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ทีมงานเฮาครับอัปเดตความคืบหน้าสถานการณ์ ให้กับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับเวทีเฮาตอนนี้ก็ ส่วนส่วนของเวทีแล้วแล้วครับตอนนี้ยังเหลือนี่ทีมงานไฟขึ้นแล้วครับ ทีมงานไฟขึ้นแล้ว มื้อนี้น่าจะพร้อมก็เมื่อวานนี้อีกครับ ส่วนทีมงานประดับ กำลังขึ้นฟ้อหน้าครับ ทีมงานเวทีตอนนี้ไปพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ แดดมันร้อนเลยครับแดดเลยมื้อนี้ แดดแจ๊ดเลยแดดแจ๊ดเลย อ่า เสียงเคียงอีหยังดังวุ่นๆอยู่ทางนี้เบิดมือ
เรื่องสูบน้
ฮะ
เรียกพวกเรามาใส่
ห่วยความร้อนบ่ป่านนี้ไผดิ ขนาด ขนาดหน้าบ่ล้างน้ำบ่อาบยังลอยมันบ่
แมนครับ
นี่
โอ้ยนี่นายนายนอนนอนได้ใจเสมอล่ะ
ทีมงานคอนไว้ของเขาครับ <laughs> เจ้าจะมันอยู่เปลี่ยนคักเนาะ
ย่องกินยังกันปะ
<laughs> เออ อยู่เปลี่ยนคักอยู่เปลี่ยนคัก ทีมงานเขาครับพี่น้องครับ ฟังทางนี้เป็นยังเป็นแม่น้ำบ่ โอ้ เขาสิไปจังไดรอดไปจังไดล่ะฮะนี่เอา ปาดมันเขาสิรอดไปได้เลยแม่ดมเนี่ยข่อยบ่ทันย่างมาทางนี้จักเที่ย
นี่เดี๋ยวอันนี้ได้อยู่นี่
นี่ไหมเต็นท์เขานี่ไหม
นั่นแล้ว ไม่แต่ว่าเด็กเขาไปได้อยู่
เด้
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ได้อยู่
อืม
ที่มันก็น้อยเนาะ
ที่มันน้อย
คันสิกางเต็นท์นี่บัดที่นี่คันสมมุติว่าเฮากางเต็นท์นี่แม่นบ่บัดที่นี่ซุมเอาลังเอาหยังมาไว้ซุมเก็บของซ่าเด้
แม่น ก็บ่ได้อีก
ไม่ได้
เออก็สิคา
บัดนี้ลังมันสิทอดไว้พุ่น เขาได้ต้นซุมนี้อีกบัดนี้ หม้องนี้คือบ่มีหยังกางเลยมีลงสุดลงลัง
อืม อืม
หม้องนี้ไปนี่หม้องนี้มานี่แม่นบ่ถ้าหม้องนี้ก็ยังกางบ่ได้เพราะหม้องนี้พอแล่น
ขยับอีกบ่ได้ว่าติ แต่แม่นหกล้อเฮาได้เข้าแต่นี่แต่ที่แรกใครแน่เนาะ
แม่นคันแม่นรถสุดเข้านี่น่ะมันสิสำบายนี่
อืม
นี่คันรถสุดแล่นเข้าไปนี่แม่นบ่แล้วรถสุดแล่นเข้าไปนี่เอารถลงเราล่องลังสุดนี่หม้องนี้จักหน่อยนี่เต้นหมอลำก็ลงนี่ก็ได้
แม่นอยู่ แม่น เอาลงหลังสุดทางนี้ได้ก็สิไคแน่พี่น้อง เออ
แม่นบ่ล่ะ ก็สิโอเค
บ่ได้ย่างมาเบิ่งบ่ได้ย่างมาเบิ่งโซนทางนี้
แต่ก็บ่เป็นหยังดอกมันนั่นอยู่
เสียงเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังกันก็วุ่นๆนี่เสียงสูบน้ำใส่นาติ
สิแม่นมันได้พอมันเป็นเครื่อง
อืม
แต่ว่าทางนี้ ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้อยู่นี่มันออกได้อยู่พ่อ
ครับ
มันเอาออกเข้าไป
แดดร้อนครับพี่น้องครับแล้วเบิ่งกล้องจนว่ามืดมืด ฮะ
ต้นไม้
เออมันคาขอนไม้
ข้าความใหม่มันสิมาได้ แต่สมมุติว่ามันเป็นสิ่งบ่ถ้าบ่ข้าความใหม่มันมาได้อีกอยู่นี่
อืม เอาจั่งใดดีเหรอ จมให้เขาเจ้าจมมาได้บ่ แล้วก็ พอรถรถหัวหน้าเสียไว้หั่นไหม ปัญหาอยู่เดี๋ยวนี้
ลงมาปกติมันนั่งได้ได้หมดซุคนเนาะบัดนี้ก็สินั่งบ่ได้
นั่งแถวนี่แหละนั่งได้แถวนี่แหละ
นั่งได้บ่หมด ก็สินั่งได้แถวนี้ คันพ่อบ่เฮ็ดจั่งซั้น
อยากเอามาอยู่แล้ว
หรือว่าให้คนว่ามันจมซั่นช่วยกันจมขนไม้แล้วก็เอาลงไปข้างใน
ที่จริงก็ได้อยู่ได้ล่ะ
พ่อ
ฮะ
ออกซ้ำนี่ ออกซ้ำนี่
ยังไงยังไง อย่านายอย่านายมางัดไม้นี่ยักบาทเนี่ยโจมเตี้ยนออกมานี่มา รถเจ้านายสิมาแล้วคอยไปเหยียบพวกแล้วมันเบาๆนึงน่ะ พอยานายโจมเบิร์นได้อยู่มามา โจมเตี้ยนตัวนี้ยับไปหันจักน้อยหนึ่งเอา มามา ขอแรงอีกขึ้นหนึ่ง มามาพี่น้องเบิ่งคอนไว้ขอสิโจมคอนไม้ออกบ่เด้ เออ ของของของทีมเวทีเออโจมโจมมานี่จักน้อยล่ะ เออนั่นเห็นว่าน่ะวัดเราเฮ็ดแล้วนั่นน่ะ มืดตึบเลยพี่น้องครับนี่ทีมบอยทีมงานคอนไว้ข่อยเข้มแข็งครับ
อึบอึบอึบซอยกันเฮาซอย
อึบ ตึมนี่บัดนี้เฮ้อ หาหมองอยู่หมองเสาให้ครับขอบคุณมากๆเลย นี่สุดยอดเลยนาน
โจมเฮาโจมคนละ
โจมโจมหัวโจมคนละข้างครับพี่น้องครับ อืม อู้ที่จริงพื้นที่ก็กว้างอยู่เลยเนาะ แคบย้อนนั่น นี่ ทำได้ทุกอย่างเลยบัดนี้
เป็นกรรมกรไม่หรอก
เออเออเอาขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
อันนี้อวยจังซี่ได้บ่
อืมได้ได้ได้อวยอวยจังหน่อย
เนาะ
เออ
เพราะว่านี่มัน
เต้นใหญ่เข้ามานี่ได้เคลียร์ทางเข้ามาให้หัวหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณความรวมแรงรวมใจครับของทีมงานของป๋านาย ป๋าจอย ป๋าไก่หัวหน้าออดครับเบ้าเมฆเบ้าเบ้าหนุ่ย แล้วก็เบ้าอีหยังก่อเบ้าอีหยังก่อผู้หนึ่ง อยู่นำกันสามปีแล้วนะเจอซื้อกันบ่ได้อยู่นี่ นี่เอาเสียผ้าเพิ่นได้ล่ะ ย้ายไปใส่แล้วบ่หนึ่งกองอยู่พุ่นโอ้โหแต่เล็ดตนสัตว์แต่
ของไม่ที่เลยว่ะ
เอา
เอาเหล็กเคลียร์น้ำขามเทศออกเลย
เอาเอาเหล็กได้ยายจอยเคลียร์ ทีมงานหาหม่องอยู่ให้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 พระเอกนางเอกครับ อืมหมอลำเพิ่นอยู่ เดี๋ยวเพิ่นสิมาเคลียร์ดอกว่าแต่เฮาอัน ว่าแต่เฮาอันนี้วางได้ เออเอ้ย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 
เนี่ยเนี่ยมันสิแล่นกลับคืนดิ
โอ้ยมาคือลุยคักลุยเนี่ยเถอะนะแต่ละตนสัตว์แต่ทีมงานเฮาก็ได้ เอาตึม เออว่าแต่จะมันตกใส่นางเอกข่อยเด้อ
มันใส่ที่ตกคุลุคุลุคุลุ
เออเอาบัดนี้จบมาบัดนี้ปานายบัดนี้มา ฮะ นี่ละมานี่ เออ มองหันไปไถรถเจ้านายเขาเข้ารถพระเข้า มายกมาเฮาบัดนี้ เอานะจมนะเพียงไปเตะหมอเขาเจ้าเท่านั้นนะ ระวังจะไปเตะหมอเขาเจ้านะ จอยออกก็ได้ สายพีสีทน ค่อยๆย่างค่อยๆย่างเออแล้วชิดขวาเข้าไปบัดนี้ชิดเข้าไปบัดนี้นี่ ชิดเข้าไปหาปลาไงนาย ไปไงนายยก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 ให้ไงนายนำให้ไงนายเสียบเข้าไปในปลายก ยกทุกคนยกทุกคน เสียบจึ๊บเอ
บ้าน
อ
จะได้คู่ยากไหน
สุดยอดสุดยอด ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีต้องพ่อมีทางเรียนมีหนีพ่อ
ฮะ
มีทางเรียน
เออ
ได้อยู่
นี่คือความร่วมแรงร่วมใจครับของทีมงานของเรา
ถ้าลูกเต้าเรียน
ครับขอบคุณทีมงานคอนไว้ทีมงาน ป้าจอยป้านาย เบาออดเบาไก่ครับ
สุดยอด
ทีมงานเบาหนุ่ย นี่เอาสุดยอดสุดยอดเอาขนขึ้นเลยเขาเจ้าเด้อเฮาบัดที่นี่ เอาเอาขนขึ้นจังหน่อยเดี๋ยวเขาเจ้าสิดา เมียพอ เออ นี่เก็บขึ้นมาตัวทีมงานเขาเบิ่งแย่งกันตัวเนาะเพิ่นก็ ลุยงานแล้วเขาก็ไปเนาะ ด้วยความหักความแพงกับพี่น้องครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับ ทีมงานที่เข้มแข็งนะครับ เอาคลิปนี้ไว้สำนีสักก้อนครับอัปเดตสถานการณ์พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง